แอบส่องนะคะสวัสดีค่ะ
ตอน สวัสดีครับตอนนี้รู้สึกเหมือนคนกระชากหนังหัวอยู่แรงๆ <laughs> แต่ว่าสู้ตายอยากแซบ
สุด อยากแซบนะคะยังเป็นขอใจแลกเบอร์โทรได้ไหมคะ
อยากแซบต้องสู้ ตอนนี้เหรอ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ก็นิดนึงฟอก3รอบนะคะ
ฟอกสามรอบแล้วนี่อารมณ์อันนี้ลงสีแล้วครับอันนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ นิดนึงโดนแซบๆ
เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าออกมาเป็นสีอะไรว่าแซบหรือเปล่านี
แซบไหมแซ่บเหมือนเจ้าของโฉมไหมโอเค ค่ะเสร็จแล้วนะคะขณะนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้ว นิดนึง
2 ชั่วโมงกว่า
2 ชั่วโมงกว่านะคะ
เบา
เบาๆมาพี่นาแก่ผ้าเลยค่ะ เห็นไหมวันนี้มาทำผมมาครั้งแรกแต่ชอบนะคะ
ๆชอบมากครับชอบมาก
วันหลังจะมาอีกไหมคะ
มาอีกแน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้พี่แจ็คลูกค้าเยอะมากมึนไปหมดเลย แล้วก็
<laughs>
ยังไงอยากได้สีผมเดียวกับน้องออฟ
มาที่นี่นะจ๊ะ
ค่ะมาที่นี่เลยมาเลย ออกควันบุหรี่นะจ๊ะ ตอนนี้เต้นได้หรือยังคะขอใจแลกเบอร์โทร เดี๋ยวจะขอนิดนึง โทรไปบอกผู้จัดการร้านหน่อยสิคะเปิดเพลงขอใจแลกเบอร์โทรอย่าเพิ่งปิดคอม โอเค